ผมก็กล่าวสวัสดีก็เลยฮะผมก็ทำคลิป รีวิว บูธซีซั่นใหม่นะครับผม โอเคครับ มา ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตีสี่ <laughs> ไม่รู้ตื่นมาทำไม นะ โอเค นี่ อันนี้ผมก็เลี้ยงไตทั้งคู่นะครับ ก็แบบว่าแบบ ไม่มีเพื่อน <laughs> ก็ซีซั่นนี้ผมก็กระต่ายนะครับ โอเค จึ๊บ จึ๊บ ยูซอกฎหมายรู อันเนี้ยคือบูธของคำผมน่ะ ไอ จริงๆเวทีสั้น อะไรนะครั้งที่แล้วอ่ะ มัน คือผมได้ บัตรผ่านมาดานบัตรผ่านนะครับผมคือเว็บ500นะ คือผมเลยได้อันนี้มานะครับผม ก็แล้วก็หมด นะ โอเค จืบของคาร์บอย จืบ มันเลยทีนี้ โอเค บื้อคองคำจืบ แต่สักหลังทำไมมันไม่ค่อยเปลี่ยนวะ นี่ <laughs> ตีชั่นสลองนะครับ ก็แบบว่าแบบ นะ โอเคครับก็ ตอนแรกครับผมถ้าใครซื้อบูธทองคำเนี่ยคุณก็ได้ที่กินไลนิ่งมานะผมก็ สวยใช้ได้นะครับแล้วก็ ถ่ายฟรีเนี่ยถ้าบูธทองคำ เวท30นะครับผมคุณก็จะได้คูเปอร์นะครับ คือตอนนี้ผมพูดมาเมาหน่อยครับว่า <laughs> มันตีสี่นะเข้าใจผมหน่อย <laughs> แล้วก็ต่อไปก็คือแมรี่ครับผมอันเนี้ยจริงที่ผมหลักได้ดีมากที่สุด ในดิชั่นนี้ <laughs> แล้วก็50ก็บัตรทดลองนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะ แล้วก็ลืม นี่ครับผม จะกินทัฟฟี่เน้นพูดนะ ถ้าอยากได้ก็ ถ่ายฟรีก็ได้นะครับผมนี่เรียบร้อยครับผมอันนี้เลยนะ ก็ใครอยากได้ก็ซื้อบูธทองคำเอานะครับผม โอเคครับผม นี่ผมมีส่วนลดราคาแล้วก็ ไม่รู้ก็จะซื้อหรือเปล่าบูธทองคำท่านสูงเนี่ย ยังเดี๋ยวนาลดอีกทีนึง เดี๋ยวว่าผมไม่ซื้อ ผมไม่ได้เอาไปซื้อแหละ ตอนนี้คือเมามาก เพราะว่าคือแบบ นะ เจิบ โอเค เจิบ โอเคอะไรนิ่งครับผมแล้วก็นี่ อันนี้ก็ นี่ skin ของแมรี่นะครับผม จริงๆมันต้องเปลี่ยนนะแล้วก็เป็นฮอปซี่นะ แต่อันนี้มันไม่เปลี่ยนอันนี้มันเหมือนมันแบบไม่เปลี่ยน <laughs> นะครับ ก็ดีๆอันเนี้ยมันต้องเปลี่ยนนะเนี่ย โอเค ก็เดี๋ยวร้านตานี่คือยังแลกไม่ได้นะ คือต้องเลือกซีซั่น100ก่อนนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมมาใหม่ครับผมก็ คือเล่นบูธทองคำนะครับผมก็ ถ้าใครอยาก ได้บัตรทดลองหรือสกินไวๆก็ซื้อตรงใช้เพจตรงนี้ได้นะ นี่เจ๊ผมไม่ซื้อหรอก <laughs> ชื้บโอเค จืบ โอเคครับผม มาตอนท้ายนะครับผมก็ จึ๊บ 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 อันนี้สิ่งที่ทุกคนต้องทำกันนะ สิ่งที่คนได้แล้วคือจะส่วนใหญ่จะทำกันนะ คือจะเปิดบนผมนี่แหละนะ จึ๊บ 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 โอเค แล้วก็อันเนี้ย ของการเลือกแต่สีทองหมดเลยนะ สีย้อมทองผมก็เลือกแต่สีย้อมทองอย่างเดียว นะครับผมเพราะว่า ตอนนี้ก็คือผมขาดแค่สีทองอย่างเดียวนะผม โอเค จึ๊บ จึ๊บ โอเคครับ ถ้าใครสงสัยว่าตอนนี้ผมมี สีย้อมเท่าไหร่ก็ สีทอง11แล้วก็สีย้อมทุบเงิน10อันเนี้ยสีย้อมทุบเงินอันเนี้ยผมพอแล้ว แต่ว่าสีย้อมทองเนี่ยขาดอีก9นะครับผมก็ ขาดอีกเยอะนะไว้ย้อมแมวขาวนะผมก็โอเคครับผม ก็ขอจบคลิปนี้ครับผมก็ บ๊ายบายครับผม บาย